เปิดลิสต์ 10 นักแสดงดาราเกาหลีนะคะ ที่มีคิวต้องเข้ากรมรับใช้ชาติภายในปี 2022 เรียกได้ว่าเหล่าตัวท็อปหายไปเกือบครึ่งค่อนวงการเลยทีเดียวค่ะ คนแรกที่จะต้องเข้ากรมนะคะก็คือจินยอง GOT7 ค่ะ เกิดวันที่ 22 กันยายนปี 1994 นะคะ เป็นหนุ่มหล่อมากความสามารถ ทั้งการร้องการเต้น และการแสดงเป็นที่ยอมรับในสังคมอย่างกว้างขวางนะคะ หลังจากพิสูจน์ฝีมือไว้มากมาย หลายเรื่องด้วยกันนะคะ อาทิ The Devil George และ You Miss Cell 2 ค่ะ คนที่ 2 ก็คือนำจูฮยอกนะคะ เกิดเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 1994 ค่ะ พระเอกคนดังที่ฝากผลงานการแสดงสุดปังไว้มากมายนะคะ แฟนๆ หลายคนก็เศร้ามากโดยเฉพาะกับโปรเจกต์สุดท้ายของเขาก็คือ 25 21 ซึ่งหลายๆ คนก็ยังตกตะลึงค่ะ คนที่ 3 นะคะก็คือซงคังค่ะ เกิดเมื่อวันที่ 23 เมษายน ปี 1994 นะคะ หลังจากเดบิวต์ในปี 2560 ในซีรีส์เรื่อง The Lion and His Lover เขาได้กลายเป็นหนึ่งในนักแสดงที่โด่งดังที่สุดในวงการนะคะ จากนั้นก็มีผลงานการแสดงปังๆ อย่างต่อเนื่อง อาทิ Love Alarm และ Sweet Home นั่นเองค่ะ คนที่ 4 ก็คือคังแทโอค่ะ เกิดเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน ปี 1994 นะคะ เป็นหนึ่งในทีมทนายจากซีรีส์สุดปัง Extraordinary Attorney Woo ที่โด่งดังทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ ก็ได้ประกาศกำหนดการชัดเจนแล้วว่าจะเข้ากรมรับใช้ชาติ 20 กันยายนนี้ค่ะ คนที่ 5 นะคะก็คือเซฮุน EXO เกิดเมื่อวันที่ 12 เมษายน ปี 1994 ค่ะ เป็นอีกหนึ่งหนุ่มหล่อมากความสามารถทั้งด้านดนตรี แฟชั่น ทีวี และงานแสดงนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่ Love Hala High School ก่อนที่จะมีการประกาศกำหนดการเกณฑ์ทหารนะคะ คนที่ 6 ก็คือคิมมินกยูนะคะ เกิดเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม ปี 1994 ค่ะ โลดแล่นอยู่บนเส้นทางการบันเทิงมานานกว่า 10 ปีนะคะ ก่อนจะโด่งดังทั่วบ้านทั่วเมืองกับบทบาทพระรองผู้แสนดีจากซีรีส์เรื่อง A Business Proposal และเป็นที่น่าเศร้านะคะที่คิมมินกยูจะต้องบอกลาแฟนๆ เข้ารับการเกณฑ์ทหารเช่นกันค่ะ หนุ่มหล่อคนที่ 7 นะคะก็คือนาอินอูค่ะ เกิดเมื่อวันที่ 17 กันยายน ปี 1994 นะคะ เป็นนักแสดงหนุ่มมากฝีมือที่โด่งดังจากผลงานซีรีส์เรื่อง River Where the Moon Lies ก่อนจะได้เฉิดฉายโชว์เสน่ห์ในรายการวาไรตี้ Two Day and One Night 4 และเร็วๆนี้นะคะ ก็กำลังจะมีผลงานเรื่องใหม่ Jeans at First ให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงกันแน่นอนค่ะ หนุ่มหล่อคนที่ 8 ก็คือคังซึนยุงวินเนอร์ เกิดเมื่อวันที่ 21 มกราคม ปี 1994 นะคะ เป็นนักร้อง นักแต่งเพลงมากความสามารถของค่าย YG Entertainment นะคะ และก้าวมาเป็นหัวหน้าวงวินเนอร์ตั้งแต่นั้นมาค่ะ ซึงยุนก็ได้แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นศิลปินที่มีความสามารถหลากหลายนะคะ เนื่องจากเขาไม่เพียงแต่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลด้านดนตรีเท่านั้นนะคะ แต่ยังได้รับรางวัลด้านการแสดงอีกด้วยค่ะ เมื่อคังซึงยุนเข้ากรมวงการนี้จะต้องพลาดอัญมณีอย่างแน่นอนค่ะ หนุ่มคนที่ 9 นะคะก็คือคิมอูซอกค่ะ เกิดเมื่อวันที่ 3 มีนาคมปี 1994 เดบิวต์บนเส้นทางนักแสดงในปี 2017 กับซีรีส์เรื่องแรก Love Playlist ซีซั่น2 ตั้งแต่นั้นมานะคะ เขาก็ได้แสดงละครเกาหลียอดนิยมหลายเรื่องด้วยกันนะคะ และในอีกไม่ช้านะคะ เขาก็จะแสดงนำในเว็บตูนที่ดัดแปลงมาจาก The Forbidden Marriage อีกด้วยนะคะ และหนุ่มหล่อคนที่ 10 นะคะก็คือคาย EXO เกิดเมื่อวันที่ 14 มกราคมปี 1994 ค่ะ เป็นอีกหนึ่งสมาชิกคนสุดท้ายของ EXO ที่จะเกณฑ์ทหารพร้อมกับเซฮุนนะคะ หลังจากยุ่งอยู่กับงานในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ในฐานะแฟชั่นไอคอน และเชื่อว่าคงมีกำหนดการประกาศออกมาใกล้ๆกัน กับเพื่อนสมาชิกวงก็เป็นได้ค่ะ